ทำไมถึงแนะนำ IUI เป็นวิธีการรักษาเบื้องต้นของผู้ที่มีบุตรยากนะคะ เพราะว่า IUI เนี่ยเป็นการปฏิสนธิที่ใกล้เคียงธรรมชาติมากที่สุดค่ะ แล้วก็วิธีการทำ IUI เนี่ยเป็นขั้นตอนที่ง่ายไม่ยุ่งยากค่ะ ราคาไม่แพง แล้วก็ไม่ต้องเข้ามาพบแพทย์ที่โรงพยาบาลบ่อยค่ะ แล้วก็มีประสิทธิภาพในการรักษาที่ค่อนข้างดีค่ะ ในรายที่อสุจิแล้วก็ไข่ไม่ได้แย่มากค่ะ สำหรับผู้ที่จะเข้ามาปรึกษาเรื่องของมีบุตรยากนะคะ ก็จะมีขั้นตอนการเตรียมตัวในทั้งของฝ่ายชายแล้วก็ฝ่ายหญิงค่ะ ในสิ่งที่ทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงควรจะทำก่อนที่จะเข้ามาปรึกษานะคะ ก็คือดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรงค่ะ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อยวันละ หกถึงแปด ชั่วโมง รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครบ ห้า หมู่ค่ะ แล้วก็มีการออกกำลังกายที่เหมาะสม ควบคุมน้ำหนักตัวเองให้อยู่ในเกณฑ์ดัชนีมวลกายที่เหมาะสมค่ะงดชากาแฟ คาเฟอีนทั้งหลายค่ะ เพราะพวกนี้จะมีผลต่อการตั้งครรภ์ได้ค่ะ งดแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะคะ แล้วก็งดการสูบบุหรี่ค่ะ ในบางรายโดยเฉพาะรายที่มีโรคประจำตัวค่ะ ก็จะแนะนำเข้ามาตรวจประเมินโรคประจำตัว แล้วก็ตรวจร่างกายก่อนค่ะ การเตรียมตัวสำหรับฝ่ายหญิงค่ะ คือเราจะแนะนำให้รับประทานโฟลิกค่ะ ห้า มิลลิกรัมต่อวัน เป็นเวลาอย่างน้อย หนึ่ง เดือนก่อนการตั้งครรภ์ค่ะส่วนการเตรียมตัวในฝ่ายชาย ก็คือให้ฝ่ายชายเนี่ยงดหลั่งหรืองดมีเพศสัมพันธ์อย่างน้อย สามถึงห้า วันค่ะ ก่อนที่จะเข้ามารับการตรวจน้ำเชื้อ แล้วก็ในวันที่มาตรวจน้ำเชื้อเนี่ยให้ทำความสะอาดมือ แล้วก็อวัยวะเพศให้สะอาดก่อนทำการเก็บน้ำเชื้อค่ะ การปฏิบัติตัวหลัง IUI นะคะ หลังจากการทำ IUI แล้วจริงๆเราไม่ได้มีข้อจำกัดในการปฏิบัติตัวเลยค่ะ คือสามารถออกกำลังกายได้ตามปกติ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ รับประทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ เน้นว่าควรจะต้องสุกสะอาดปรุงสุกค่ะ เพราะว่าการที่เราท้องเสียเนี่ยจะกระตุ้นให้ตัวโพรงมดลูกมีการบีบตัวมากขึ้น แล้วโอกาสการตั้งครรภ์จะลดลงค่ะ คนไข้สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้นะคะ หลังจากที่เราทำ IUI ไปแล้ว สิ่งที่หมออาจจะเน้นนิดนึงก็คืออาจจะไม่ให้ยกของหนักสักประมาณ สองถึงสาม วันค่ะ หลังจากวันที่เราทำ IUI ไป หลังจากนั้นสามารถกลับสู่กิจกรรมได้ตามปกติค่ะ แล้วหลังจากนั้น สอง สัปดาห์เนี่ยก็จะนัดมาตรวจการตั้งครรภ์ค่ะ เพื่อดูว่ามีการตั้งครรภ์หรือเปล่าค่ะ